สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูขนมหวานมาฝากนะคะ เต้าฮวยฟรุตสลัดนั่นเอง มาดูวัตถุดิบกันเลย ก็จะมีผงเต้าฮวยสำเร็จรูปนะคะ นี่หาซื้อได้ตามห้างตามตลาดอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะ เขาจะมีวิธีทำให้ทุกอย่างเลย แล้วก็มีผลไม้ในน้ำเชื่อมค่ะ ใครจะใช้ผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลย แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ผงเต้าฮวยของเราลงไปก่อนนะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งตามด้วยน้ำ3ถ้วยตวงแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ คนให้ผงเต้าฮวยละลายนะคะ พอเริ่มละลายอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปตั้งไฟกันค่ะ ทีนี้เราก็นำมาตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวต่อนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่คนเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ เราจะคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงเต้าฮวยเราจะละลายดีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เต้าหวยของเราก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เนื้อก็จะเนียนๆนี้นะคะ ทีนี้พักไว้ให้อุ่นแป๊บนึงนะคะ แล้วค่อยไปเทใส่พิมพ์กันค่ะ พอเราพักเต้าหวยจนอุ่นแล้วนะคะ เราจะมาเทใส่พิมพ์ค่ะ นี่ พิมพ์แบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าบ้านมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ ทิ้งไว้นะคะ ให้มันเซ็ตตัวค่ะ หรือใครจะอยาก ทานเย็นๆก็ไปแช่ตู้เย็นได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ โอเคนะคะ ก็เซ็ตตัวดีแล้วนี่ พี่หยงหยีเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ คืนหนึ่งเลย <laughs> ใครแช่ประมาณชั่วโมงนึงมันก็เซ็ตแล้วค่ะ นี้เราก็จะมาแต่งตกแต่งหน้ามันนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เต้าหวยฟรุตสลัดของเรา เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
เอาซะเย็นเชียบเลย โอ้ยน่ากิน นี่นะครับ นี่เลยเป็นไงล่ะ เยิ้มเชียร์ อุ้ยอร่อย ใช้ได้เลย
ให้ชิมให้ชิมไม่ให้กิน
<laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย่